ไม่แม่ เขาไม่รู้เขาจะถ่ายชีอีด่วนตาม มันคมดีไม่มีใจกล้าของไก่
มีดดิดิ
เออผู้ชายก็ชื่อมีด
ไหนไม้บรรทัดไอ้นั่นล่ะ
เจออะไรบ้างนะ
แมงปอผีเสื้อเต่าทองเพี้ยแมลงวันผึ้ง
อาจารย์เพียเป็นไง
ไปจับมาดู
โว้เบบี้
มันเป็นตัวแบบนี้น่ะ เดี๋ยวค่อยดู
แม่จะเพียมันนุ่มๆ
เจออะไรบ้างนะ ยาว ชี้ชี้ พูด
มดมดแดงมดดำแมลงฟ้าแมลงเต่าทองลายแล้วก็เพี้ย
แมลงฟ้าไม่มีมีแมลงปอหรอก
ผมเห็นแมลงฟ้า
เขาชื่อแมลงปอแมลงฟ้าเป็นภาษาบ้านเราภาษาท้องถิ่น แมลงปอมันชื่อราชการแก้ไข
เออมือขวาอะไร
มันมันมันมีอะไร
ฮะ
มีมันมีไอ้ที่ดุนที่สวนนะ
เดี๋ยวอะไรแล้วพี่อะไร อาจารย์สวยไหมอาจารย์
จาน
เจออะไรบ้างนะของเราเจออะไรบ้าง เจออะไรบ้าง
ก็มี
ชี้ชี้
มีผึ้งค่ะแมลงตับเต่าแล้วก็หนอนมดแมงมุมเพี้ยอ่อน
เหมือนกันไหมเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
แม่อาจารย์
อ่าไปเตรียมไปเรียนวิชาอื่นครับเดี๋ยวช่วงเที่ยง เที่ยงเที่ยงครับช่วงตอนมืดๆมาดูอีกทีนึงว่ามันแตกต่างกันไหม โอเคครับไปเรียนวิชาอื่นก่อนครับอย่าลืมมาดูนะครับบันทึกข้อมูลด้วยอ่าไปได้สี่ทับสองวันนี้วันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกอ่ามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์บูรณาการกับผักชีลาวศึกษาของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ